อัปเดต อัปเดต อากาศครับ ตอนนี้มืดตึ๊บมาแล้ว มืดมาอีกแล้ว มืดมาเหมือนจะตกแรงนะ แต่มาวันละนิด จิตแจ่มใสนะครับ วันนี้ ไม่รู้ว่าจะมาขนาดไหนนะครับ มา อู้ ร้อง อืม ร้องเหมือนจะตกแรงนะ แต่ไม่แรงครับ ไม่หนัก ตกเพราะแต่ดินเปียก กรุงเทพยังตกไม่แรงนะครับ ที่นี่นะ ที่นี่ ยังตกไม่แรง ยังตกไม่หนัก ตกเพราะแต่ให้ชุ่มฉ่ำ